สวัสดีเจ้า มาแอ่วชมวิวข้างทางตวยกั๋นเนาะเจ้า แอ่วตั๋วเมืองจังหวัดลำปางเจ้า มา มาเต๊อะมาแอ่ว มาเต๊อะมาแอ่ว จังหวัดลำปาง ตวยมาแอ่วตวยกั๋นเนาะเจ้า รถก็นักเหมือนกั๋นเนาะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามารับชม กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ นะเจ้า